เอาละครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยเลยกันนะครับผมเออวันนี้เราก็จะมาจับ Tapejara กันนะครับ ซึ่ง part ที่แล้วผม พาไปเอายาคูณสิบในถ้ำนะเออวันนี้ผมก็จะมาจับสัตว์เลยแล้วกัน อ่ะลุยกันเลย Let's go ตัวที่ผมจะจับก็คือ Tapejara นะวันนี้นะ ไอตัวที่มันบินบินได้โอ้ตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ เงอ เงอดูมันดูมันมันแอบเข้าบ้านมาครับน้องๆดูมัน เงอน่ารักน่ารักจริงเลยน่ารักจริงๆเลยโอ้โหไปก่อนดีกว่าเว้ย อ่ะ let's go เอาเจนไปเลย โอ้ยติดบั๊กอะไรพวกนี้มันวิ่งว่อนเลยนะมันดื้อจัดเลยลูกผมนะ บินเร็วๆไม่ได้ยังไงวะ เกมบั๊กเกมบั๊กเลย เกมบั๊กเลย เอาไม่บิน ขึ้นไปเออ โอ้มันบินเร็วไม่ได้วะ วู้อะไรเนี่ย แป๊บนึงผมวิ่งเร็วได้ไหม เออวิ่งเร็วได้เนี่ยวิ่งเร็วได้แต่น้องๆ บินเร็วไม่ได้เฉย โอ้ของหนัก เชี่ย ลืมดู โอ้ยตัวอะไรวะ โอ้ยเหล็กหมูเหล็กทิ้งไปเลยเยอะเกินไปแล้ว Let's go อ๋อแหลก อ่ะ ตรงที่ Tapejara มันอยู่มันก็จะชอบอยู่ป่าเรดวูดนะน้องๆโอเคเข้าป่าไปเลยตามหามัน map ไม่โหลด map ไม่โหลด รอมันโหลดก่อน รอมันโหลดก่อน มีนกนี่เยอะจริงๆเลยจับ Tapejara วันนี้ Tapejara นี่เป็นตัวคนตัวนกที่ค่อนข้างดีนะเออบินเร็วด้วย เผลอๆอาจจะบินเร็วกว่าอาเจนผมด้วยซ้ำนะ ค่า speed มันเยอะ แล้วก็ stamina ก็เยอะด้วย ถ้าเรามีนกนี่ดีนะดีอย่างหนึ่งนะ เราสามารถไปได้ทั่ว map เลยครับน้องๆถ้าเรามีนกเนี่ยนะ เดี๋ยวขอหาบินหากันอะไรเนี่ย ตัวอะไรนี่ แองเคโร แองเคโร เจอแต่อาเจนเลย หรือว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่แถวนี้ก็ได้นะมันอาจจะอยู่ที่อื่นด้วยนะ น้องๆลองบินหาดู เออ แต่ยังไงก็ต้องเจอ ว่ามันอาจจะอยู่ทั่วทุกที่ก็ได้ทาเปอ่ะ อืมขอถ้าเจอก็ขอตัวเวลเยอะหน่อยแล้วกัน จะได้บินแบบเร็วๆอืม มีอาเจนทวิตอาเจนทวิต บินหาบินหาครับน้องๆ โอ้ยไม่เจอเลย โหแรปเตอร์เฮียอยากดังเหรอมึงอะอยากดังเหรอ มันอยู่ไหนวะ ทาปีจะละ พอตอนไม่อยากจับนี่เจอจริงๆ โอ้ย ก็แหลกจังเลยเนี่ยอันเนี้ย โอ้แหลกจังเลยไม่ไหวแล้ว เอาทีเล็กมาโผล่เฉยเวลอะไรเนี่ย อุ้ย เวลร้อยสี่สิบ เวลร้อยสี่สิบว่ะ วู้ วู้ จะจับดีไหมทาเปเนี่ยวันเนี้ย โอ้โหร้อยสี่สิบห้าเลยว่ะสีสวยด้วยนะสีสวยด้วยน้องน้องโอ้สีสวยด้วยวู้มายุ่ง เจอบ้านกันแหละ เดี๋ยวผมหาผมขอหาทาเปก่อนนะครับน้องๆ ถ้าเจอเนี่ย เฮ้ยตัดคลิปดีไหมวะไม่ตัดวะไม่ตัดวะบินหาอย่างนี้เลย วู้ บินมาผมเจอตัวเชี่ยที่ด้วยนี่ไง และคูณและคูณและคูณ มันโหดมันโหด โจมตีสตันด้วยนะ ระวังเลยโอ้แหลกจังเลย ความแหลกนี่ที่หนึ่งเลยให้ที่หนึ่งเลย โอ้ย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  โอ้ย ไม่ไหวแล้วโว้ย ไม่ไหวแล้ว ขอปรับภาพแป๊บน้องๆโล วู้ เป็นไงดีขึ้นไหม แม่งเหมือนเดิมเลย แบบเก่าเลยแบบเก่าเลย มีเดียม ปรับแค่มีเดียมก็พอนะภาพมันสวยมาก เอ อบินหานะบินหานะชาตินี้จะเจอไหมครับน้องๆโอ้เจอแล้ว Tapejara Tapejara โอ้โหเวลอะไร สีไม่สวยเลยว่ะโอ้สีไม่สวยเลย เวลยี่สิบเองโอ้โหโคตรไก่อะ เวลโคตรไก่ครับน้องๆชอบไม่ชอบ โอเคครับน้องๆน้องๆเห็นนั่นไหมฮะ ไปนั่นแหละ ทาเปครับ Tapejara โอ้โหพลิกแผ่นดินหากูจะเจอนะ ตัวเวลสูงไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยว stop stop ไว้ก่อน passive นี่ผมจะใช้โบล่านะในการเคว้งใส่มัน ผมตามหานานมากกว่าจะเจอเนี่ย ได้ไหมเออโดนโดน ยิงเลยปืนยาสลบ นี่นัดเดียวจอดอ่ะน้องๆปืนยาสลบผมมันแรงอ่ะ แป๊บหนึ่งไอ้แมลงปอแมน แมลงปอแมนแมลงปอแมนคิดว่าเจ๋งเหรอวะ เนี่ยนะฮะเนี่ยเจอแล้ว เวลห้าสิบ โอ้กว่าจะเจอวันเนี้ยไม่รู้มันหายไปไหน สีก็ค่อนข้างสวยใช้ได้ อ่า เดี๋ยวขอขอหาเดินเลาะแถวนี้กัน จะมีตัวอยู่ก็ได้ อาเจน เคลียร์อาเจนก่อน ชอบยุ่งชอบยุ่งชอบยุ่งเหรออาเจน อืม พี่แผ่นดินหานะกูจะเจอโอ้โห บางทีมันเจอก็เจอง่ายนะแต่บางทีมันเวลน้อยไงผมก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ โอ้มีไหมแต่เนี้ยมีไหม มีอีกตัวไหมมีสักตัวไหม แต่นี้นกเยอะว่ะ โหจนมืดน่ะน้องๆตามหาจนมืดน่ะ ตอนนี้คือเพลียมากบินหาทั้งวัน มาถูกทางป่ะวะเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกเราหลงทาง อ้าวเฮ้ยเอ็ดมินโอ้โหเอ็ดมินโอ้โหสวยพี่สวยเอ็ดมิน กำลังต้องการแสงสว่างพอดี โอ้ยทาเปเรานอนอยู่นี้เดี๋ยวจัดการแมลงปอแมนแป๊บ ชอบยุ่งแมลงปอแมน ยุ่งจริงๆ หิวยังหิวยังรอเขาหิวก่อนนะ ใจเย็น อืม เนี่ยเขาเริ่มหิวแล้วเขาเริ่มหิวแล้ว ทีหนึ่ง จับไม่ยากเท่าไหร่นะเพราะว่าค่าสลบมันน้อยนะครับ เดี๋ยวหาขอหาดูพาราดอนแถวนี้กัน เวลอะไรกัน ถ้าเวลเยอะก็จะจับเลย ยี่สิบ ผมขอลองบอสไอ้นี่ก่อน ที่มันยิงเกาะนกได้นะ นี่อย่างนี้ เก็บได้ด้วย เราสามารถลงจากนกได้ไหมวะ อุ้ย อ๋องี้ไงงี้ไง อย่างงี้อย่างงี้เป็นไงน้องๆโธ่ ขอลองก่อนขอลองก่อน ไปไล่ตัวอะไรดี นี่เราสามารถถือปืนได้เลยนะ ไล่เป็นดี ไม่กินเพื่อนมันเว้ยโคตรเชียเลยตายไปซะ ตายไปซะตายไปซะ โอ้ แม่ง กินเนื้อเพื่อนตัวเองไม่ดีไม่ดี อ๋อ ใส่ยาคูณสิบไปเลย ไหนไหน นี่ง่ายๆนี่โอ้โหเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยตื่นครับน้องๆ easy เกินว่ะ easy เกินว่ะ ดูทาเปดูทาเปดูมัน ไปกลับบ้านกัน บ้านตรงไหนเนี่ย ใกล้ๆนี่เอง ตามมาตามมา มายังเฮ้ อยากได้มานานแล้วนะตัวนี้นะ ถ้าได้สีส้มกับสีแดงจะดีมาก สีมันสวย บินกลับบ้านด้วยครับน้องๆ มายังโอ้กว่าจะมา ไปเร็วเร็วบินเร็วๆหน่อย เนี่ยนะฮะถ้าเรามียาคูณสิบเราก็จะจับได้ง่ายๆเลยนะ อืม อ่าถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว ถึงไหนแล้วไอ้นั่นน่ะเออมามากำลังมา เร็วเร็วเร็ว มาแล้ววะ มาแล้ววะ ไอ้พวกนี้มันเดิน เล่ร่อนกันตรงนี้ Stop ลงมาลงมา ลงมาเออ เดี๋ยวผมหา อานไปใส่ก่อนนะ ทาเป โอ้โห ทาเปเชดเดิลทาเปเชดเดิล Tapejara ไม่ได้เขียนแบบนี้นี่หว่า ตัว E มีไหมเนี่ยทำไมหาไม่เจอ เฮ้ยต้องไปดูชื่อมันก่อน ผมอาจจะลืมก็ได้ โอ้ยติดอะไรวะ โอ้ย นี่ไงตาปี อ๋อนี่ไงนี่ไงวิวห้าสิบห้า โอเคไปคราฟกัน พวกนี้มันก็วิ่งว่อนเลยนะพวกนี้นะ ผมปล่อยให้มันวิ่งเอง นี่คราฟในนี้ได้นะเออนี่คราฟไปเลย โอเคระหว่างรอโอ้ยหิวหิวหิว เอาอันนี้เข้าตู้เย็นกัน กระสุนนะกระสุนยาสลบ นี่เราจะเก็บได้นานขึ้น อืมได้ยัง โอเคได้หมดแล้วไปใส่กันเลยครับน้องๆ เฮ้ย ตัวนี้มันเราต้องอัพไปนี่นะนี่วิ่งเร็วนี่ ยังไม่หมดอ่ะ เออเนี่ยเพิ่มวิ่งเร็วขึ้นไป โอเค ใส่เลย ขี่ โอ้โห เป็นไง เป็นไง โอ้โห โอ้โห เป็นไงน้องๆ ขี่ได้แล้วนะ นี่ นี่เป็นท่ามันนะ ท่ามัน โอ้ เป็นไง ยอ จอดกัน อืม โอเคครับน้องๆ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ